สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อรุจิรานะคะ ชื่อเล่นว่าครูสองนั่นเองนะคะ รับผิดชอบสอนวิชาภาษาอังกฤษในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในทางออนไลน์นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับเรื่องคำทักทายนะคะ แล้วก็การสวัสดีแต่ละช่วงเวลานะคะ เราเริ่มไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เจอกันครั้งแรก คุณครูเชื่อว่านักเรียนบางคน อาจจะอายและไม่กล้าเข้าไปทักเพื่อนๆก่อนใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจในการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ คุณครูจะสอนการทักทายเพื่อนใหม่ของเราง่ายๆด้วยคำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะ
Hi. Hello.
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน งั้นเราลองไปดูตัวอย่างบทสนทนาระหว่างเจนกับจิลกันค่ะ
Hi. My name is Jane. What's your name?
Hello, Jane. My name is Jill.
สถานการณ์เมื่อสักครู่เป็นเจนพบกับเพื่อนใหม่ชื่อจิล ต่อไปลองไปดูเพื่อนๆคนอื่นทำความรู้จักกันบ้างค่ะ
Hi.
Hi, what's your name?
My name is Ploy. What's your name?
My name is Anne.
Hi. H I. Hi. Hi. My name is Jane.
ต่อไปเรามาฝึกสะกดคำและออกเสียงกันบ้าง เป็นคำศัพท์ที่เรามักใช้พูดเวลาทักทายผู้อื่นเสมอค่ะ
Hello. H E L L O. Hello. Hello. What's your name?
นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ทักทายกันไปแล้ว คราวนี้ถ้านักเรียนอยากรู้ชื่อเพื่อน หรือใครก็ตามที่เราไม่รู้จัก สามารถถามชื่อของเขาว่า What's your name ค่ะ เมื่อนักเรียนได้รู้ชื่อเพื่อนแล้ว คราวนี้นักเรียนสามารถแนะนำตัวให้เพื่อนได้ค่ะ โดยพูดว่า My name is แล้วตามด้วยชื่อของนักเรียน เช่น My name is Ganda เป็นต้นค่ะ ในการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ถึงแม้ว่าเพื่อนมาทักทายไม่ได้ถามชื่อเรา แต่เราควรรับคำทักทายโดยการบอกชื่อของเราเองค่ะ ดังตัวอย่างบทสนทนาของโจและเพนนีค่ะ
Hello, my name is Joe.
Hi, Joe. My name is Penny.
คราวนี้นักเรียนมาฝึกพูดกันบ้างนะคะ Let's talk.
Hi. My name is Jane. What's your name?
Hello, Jane. My name is Jill.
What's your name?
My name is Ploy.
My name is Anne.
การนำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนำประโยคต่างๆที่ครูสอนไปใช้ในการแนะนำตัวเอง และทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
นะคะอ่ะเรานะคะก็ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับคำทักทายนะคะ แล้วก็การแนะนำตัวไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนก็จะได้มาเรียนรู้นะคะด้วยด้วยการสวัสดีนะคะ แต่ละช่วงเวลานะคะ เช้ากลางวันภาษาอังกฤษเนี่ยจะแนะนำตัวไม่เหมือนกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆ โดยการกล่าวทักทายตามแบบที่คุณครูได้สอนไปแล้วนั้น ในคาบนี้คุณครูจะสอนวิธีการกล่าวทักทายให้เหมาะสมกับช่วงเวลา รวมไปถึงการกล่าวคำบอกลาค่ะ เราลองดูตัวอย่างจากชีวิตประจำวันของเจนกันนะคะ เริ่มจากการไปเรียนหนังสือในตอนเช้าค่ะ Good morning, Jane.
Good morning, teacher.
How are you?
I'm fine, thank you.
จากบทสนทนานักเรียนจะเห็นว่าเจนและคุณครูทักทายกันโดยพูดว่า Good morning ซึ่งเรามักจะได้ยินคำทักทายนี้ในตอนเช้าค่ะ นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วการทักทายในช่วงเวลาอื่นเราจะพูดว่าอย่างไร เราลองตามเจนไปดูกันต่อเลยค่ะ Good afternoon, everybody.
Good afternoon, teacher. Good afternoon, teacher. Good afternoon, teacher.
หลังจากได้ดูการทักทายตอนบ่ายไปแล้ว ต่อไปคือการทักทายตอนเย็นถึงค่ำค่ะ ซึ่งในเวลานี้เจนเลิกเรียนแล้วและกำลังเดินกลับบ้านค่ะ เราลองดูบทสนทนากันต่อนะคะ Good evening, Jane.
Good evening.
Where are you going?
I am going back home. Where are you going?
I'm going back home too.
Okay, goodbye.
Goodbye, Jane. เรามาดูความแตกต่างของการกล่าวทักทายทั้งสามแบบกันอีกครั้งนะคะ ในบทสนทนาแรก เจนและครูทักทายกันด้วยคำว่า Good morning แสดงให้เห็นว่าเขาทั้งสองคนเจอกันในตอนเช้าค่ะ ส่วนบทสนทนาที่สอง ครูและนักเรียนทักทายกันด้วยคำว่า Good afternoon ซึ่งเป็นคำที่ใช้ทักทายกันในตอนบ่ายนั่นเองค่ะ และในบทสนทนาที่นักเรียนเพิ่งได้ดูไป เจนและแม่ของพลอยทักทายกันด้วยคำว่า Good evening ซึ่งเป็นการกล่าวคำทักทายกันในตอนเย็นค่ะ ส่วนการกล่าวคำบอกลานั้น เรามักจะพูดว่า Goodbye เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ดูบทสนทนาอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Jane, let's have dinner. No, thank you, Mommy. I'm not hungry. I'm sleepy. Okay, Jane. Good night. Good night, Mommy. และบทสนทนาสุดท้ายที่เพิ่งจะจบไป คือเจนและแม่ กล่าวลากันก่อนนอนด้วยคำว่า Good night ซึ่งเป็นการบอกราตรีสวัสดิ์ก่อนเข้านอนค่ะ อย่างไรให้เหมาะสม Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนค่ำ Goodbye ลาก่อน Good night ราตรีสวัสดิ์ เป็นคำบอกลาที่เราใช้กล่าวก่อนเข้านอนค่ะ ถึงเวลาฝึกพูดประโยชน์ที่เราได้เรียนกันไปวันนี้แล้วค่ะนักเรียน Good morning, Jane. Good morning, teacher. Good afternoon, everybody. Good afternoon, teacher. Good evening, Jane. Good evening. Goodbye. Goodbye, Jane. Good night. Good night, Mommy. ต่อไปนี้นักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในการทักทายผู้อื่นนั้น มีการกล่าวที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว นักเรียนอย่าลืมใช้คำทักทายเหล่านี้ให้เหมาะสมด้วย
อ่าวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันมากมายเลยนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ห้องเรียน ดอท คอม นะคะ นักเรียนนะคะอย่าลืมทำใบงานนะคะที่คุณครูนั้นได้ให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถอัปเดตข่าวสารนะคะ ได้ทางเพจโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไลน์ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ มีอะไรคุณครูก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ เจอกันวันเปิดเทอมค่ะ